คลิปรีวิวส่งงานนะครับ Pajero Sport นะครับ เปลี่ยนไฟ Daylight ครับ สวัสดีครับ B&B Accessories xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ คลิปรีวิวส่งงานนะครับคันนี้ลูกค้านำรถเข้ามาติดตั้งตัว Daytime Running Light ตัว Pajero Sport นะครับ ของเดิมมีอาการเหลืองขุ่นขาดนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จจะมารีวิวให้ชมนะครับคันนี้ ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นรุ่น Audi Reckeck Welcome White นะครับคันนี้เวลาสตาร์ทรถนะครับไฟ Daylight จะวิ่ง Recheck สีขาวก่อนติดนิ่งนะครับ ระบบการทำงานเปิดไฟหรี่นะครับ drop ลง 50%ฮะ ตอนนี้นะครับ drop ลง 50%เวลา auto ทำงานหรือลูกค้าเปิดไฟหรี่นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวครับ Sequential Light นะครับเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นไฟเลี้ยววิ่งนะฮะ ชมไปข้างนะครับ แบบนี้นะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไฟ Daylight เหลืองขุ่นขาดนะครับ Pajero Sport นะครับ ติดต่อได้นะครับที่ B&B Accessories xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ